ดับน้ำในแม่น้ำปิงกันบ้างนะคะ ซึ่งทางโครงการชลประทานจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็เผยว่าสถานการณ์น้ำในแม่น้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ในภาวะปกติ พร้อมรับพายุวิภา ขณะที่เขื่อนขนาดใหญ่ทั้งสองแห่งค่ะ ก็ยังมีพื้นที่รองรับน้ำฝนได้มากกว่า สองร้อยเก้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร นายเกื้อกูลมานะสัมพันธ์สกุลผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าสถานการณ์น้ำท่าในจังหวัดเชียงใหม่ได้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ฝนที่จะตกจากพายุวิภา โดยล่าสุดค่ะได้ระบายน้ำในแม่น้ำปิงตั้งแต่ช่วงท้ายน้ำประตูระบายน้ำแม่สอยลงสู่ทะเลสาบดอยเต่า โดยพบว่าที่ประตูระบายน้ำดอยน้อยมีระดับน้ำต่ำกว่าระดับปกติมากกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร และได้ยกบานประตูระบายน้ำท่าวังตาลทั้ง หก บานพ้นเหนือน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำปิงต่ำลงค่ะพร้อมรับสถานการณ์น้ำโดยเฉพาะที่สถานีวัดน้ำ พี ยี่สิบ ที่อำเภอเชียงดาวและ พี หกสิบเจ็ด ที่อำเภอสันทรายซึ่งเป็นสถานีวัดน้ำก่อนเข้าสู่เขตเมืองเชียงใหม่ระดับน้ำยังคงต่ำและสามารถรับน้ำได้ส่วนระดับน้ำในแม่น้ำปิงในเขตเมืองเชียงใหม่นะคะปัจจุบันมีระดับต่ำลงเนื่องจากมีการขุดลอกแม่น้ำปิงบางส่วนทำให้สามารถรองรับน้ำได้มากขึ้นนั่นเองค่ะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยแม่น้ำปิงมีความสามารถในการที่รับมวลน้ำเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ระดับน้ำบางส่วนที่สถานี พี หนึ่ง นะครับต่ำลงต่ำลงนะครับต่ำลงกว่าปกตินะครับในห่วงที่ผ่านมาเนี่ย น้ำสองร้อยเจ็ดสิบกว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่ผ่านมือเอ้ยสามร้อยนะครับประมาณสามร้อยสิบเจ็ด ถ้าจำไม่ผิดนะครับสามร้อยสิบเจ็ดก็ทำให้ระดับน้ำที่ พี หนึ่ง เนี่ยขึ้นมาแค่ประมาณสอง สองเมตรแปดสิบครับ
ผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่ก็ยังได้บอกเพิ่มเติมนะครับว่าขณะนี้เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนซึ่งเป็นเขื่อนขนาดใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่มีปริมาณน้ำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละหกสิบสี่รองรับน้ำได้อีกกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านลูกบาศก์เมตรส่วนเขื่อนแม่กวงอุดมธารานะครับมีปริมาณน้ำร้อยละห้าสิบซึ่งยังสามารถรองรับน้ำได้อีกมากกว่าร้อยล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งหากฝนตกเหนือเขื่อนก็ยังสามารถรองรับน้ำได้จำนวนมากเลยครับ